อ้าวเหรอเปิดไฟอยู่นะ ข้างหน้าเราเพชร เห็นไฟไหมไฟมันข้างหน้าเมื่อกี้มันหายไปแล้ว
ไหน
ได้ยินเสียงวิ่งอยู่ข้างหน้าตรงแถวๆเต็นท์เนี่ย
เนี่ยมันมีอยู่ข้างในเนี่ยมีมีแน่นอนข้างใน
อ่าอ่าดีละดีละดีละ
เนี่ยได้ยินไหม เออ
ไหนไหนว่าออฟฟิศตรงนี้เหรอ
วิ่งออก
ในออฟฟิศ
ออกหลัง
ในออฟฟิศ
เนี่ย บิตคอยอ่ะ
เออ
ใครโยนเน็ต
เราต้องรอมันออกมาเพชร
มัน
เราไม่ได้เข้าไปหรอก
โอเคสองโอ้ยเยอะเยอะเยอะหลายตัวหลายตัวหลายตัวโอ้ยออกทางนี้แหละออกทางนี้แหละ
หาที่กระบังเลย
มาแล้วออกแล้ว
ออกให้ให้ให้ออกเยอะๆก่อนนะให้ออกเยอะๆก่อนออกเยอะเอาไว้ตัวละออกให้หมดออกให้หมดก่อน
ตัวละ
ยิงตายตัวหนึ่ง
ใครอยู่ตรงบิตคอยน์
มันอยู่ในบิตคอย
ตายตายตัวตายตัว
ตายตัวนึง
แล้วคอยบิตคอยบิตคอย
โอ้โดนระเบิดโดนระเบิดตายไปแล้วโดนระเบิดตายไปแล้ว
สวย
หกหมด
เออ
นี่แหละทีมไอสัตว์
หมดหมดหมด เออต้องให้มันออกมาให้ครบก่อน
มีมาตรง ตรงกลางห้าง
ระวังบล็อกตรงห้างกลางห้างเอาไว้
เสียงหนึ่งอะเออ
ตรงไหนอะให้กูบล็อกนั่งไหน
โอ้โหเพชรรอเท่ตัวนี้
เต็นท์กลางห้างพี่
หมวกฟ้า
กูกลัว
ไอ้ห่ากระสุน
ตัวที่ผมยิงตายเหรอ
กลัว
ใช่หมวกฟ้าเกาะฟ้า
กูกลัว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  เราไม่มีสแคปตัวไหน
ไม่มีไม่เจอว่านอนอยู่ก็ไม่รู้
กูบอก กูบอกเลยว่ากูไม่ขึ้นแล้วชั้นสองอ่ะ
หลอน ภาพจำเป็นชัดเจนเลยพี่
ใช่กูจะไม่ขึ้นต่อไป เฮ้ยใครขึ้นชั้นสองให้กูหน่อยดิ
ผมขึ้นมาแล้ว
ค่อยเคลียร์ทีละชั้นทีละชั้น
เคลียร์ สองเคลียร์
เคลียร์ทีละจุด
เคลียร์
เคลียร์ครับชั้นสองเคลียร์เคลียร์
โอเคเดี๋ยวกูโอเคเดี๋ยวกูขึ้นไปฟาร์มเอง
โอ้โหเคลียร์อยู่อยู่ห้อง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 ถือ
เคลียร์
ห้องหนังสือคือตรงหน้าพี่ตรงหน้าพี่เลยห้องหนังสือเนี่ย
ตายยัง
ไม่ได้เข้าห้องไอ้เหี้ยแม่งนิ่งเลย
อ้าวเพชรตาย
หน้าพี่เลยห้องหนังสือเนี่ยห้องอะไรพี่
ไอโอขึ้นไปดิในห้องเลย
เหี้ย
ระเบิด
ไหนอ่ะ
ตาย
ตายไหมพี่
ตายแล้วตายแล้ว สีตุ๊บไอ้สัตว์
เนี่ยหลังสังหรณ์
เดินเข้ามาในห้างแล้วอุ่น
โอเค
กำลังจะเข้าห้าง
มันวิ่งมา มันวิ่งมา
แล้วใครอยู่โซนอาหารเนี่ย
ดักห้องน้ำนะ
พี่บอล
มันตายมันตาย
พี่บอลอยู่โซนอาหารปะ
ไม่ไม่พี่อยู่ตรงเออโซนอาหารอยู่ตรงกล่องที่กำลังจะที่กล่องดำที่ฟาร์มอ่ะ
กูกำลังจะออกจากห้องน้ำใช่ไหม
ก็พี่บอลแล้ว
ตรงนี้มีศพอยู่สองศพ
มันยิงไว้มันยิงไว้
อยู่ในห้องน้ำกันนะ
มาตัวเดียวเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เอา
ออกกันมาแล้ว
ฮะ อะไรวะอุ๋ย
บอกว่าออกกันมาแล้ว
ที่ออกหมดแล้วเนี่ย คนแรกใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่
เพื่อเจอข้างหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บนเขาบนเขา
นี่เอ่ย
เอาไหน
โอ้ย มันอยู่บนยอดเขาสองตัว ยอดเขาเลยสองตัว เห็นยัง
ใครกินยากินน้
พี่กินมันอยู่ไกลอยู่
ถอยมาพี่ถอยมาวิ่งถอยมาได้ป่ะยิงก่อนแล้วถอย
เขาข้างหน้าเราเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่มีใครศพเลย
มันถอยมันถอยไปแล้ว
อ่ะถอย ออกชาร์จ
มันมีสองตัวนะ พี่ต้องตัดทิ้ง
โอเคถอยมาก่อนพี่ พาร์ททูไลท์เฮาส์ ไปเลยน้อง
ตายตัวหนึ่ง
สวย
เอา
เอออันนั้นต้องเอาแล้วแหละต้องเอาแล้วแหละ
ต้องเอาแล้วแหละถ้างั้นน่ะ
เอาแล้วแหละ
เฮ้ยล็อกไว้ได้เปล่า
ล็อกได้พี่ล็อกได้ แต่มุมมันจะแคบหน่อย
ไป
พี่ตัดอยู่พี่
เขานะวะ
เขาไหนอ่ะเจฟ
เข่าข้างหน้าเราเลยเขา
เขาข้างเขาข้างหน้าพี่
ออกข้างหน้าใหญ่ๆอ่ะ
เขาใหญ่ๆอะที่มันโดดขึ้นได้อะ
โดดเลย
เขาก้อนหินอะ
ให้
อ๋อเขาเนี้ยเหรอ
ให้อุยเลี้ยงดีกว่า เราไม่มีสโคป
มันอยู่แถวไหนโอ้ย
มันอยู่ข้างบนนี่
มันยอดเลย
ยอดเลยใช่ไหมยอดกลางเลย
ตัวหนึ่ง อีก อีกตัวนึงไม่เห็นนะเห็นตัวเดียว
ตัววิ่งถอยมา แล้วเลยจริงๆซ้ายออกซ้ายมาละ
ใครพี่
โล่งๆ
อ๋อ
เห็นยัง
เห็นละเห็นละเห็นละ
กูจะพันยาอยู่
ต้นไม้บัง
ไหน
เฮ้ย
มันมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตายตาย
เออ
โอเค
เฮ้ยตายนี่
มันร้องอ่ะร้องเอออะ
เด็ด
ไปวิ่งมา ไหนวะ
อยู่ตรงไหนนะคุณหลุย
ซ้ายบนพุ่ม ข้างบนอะ
อ้าวอุ่ยตายเหรอ
แถวแถวอุ้ยตายอุ้ยตาย แถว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 ไอเสาไฟฟ้าพี่พุ่มแถวเสาไฟฟ้า นั่งพันยาอยู่ที่ว่ามัน อยู่ข้างหน้า
อืม
เอ้ยบนเขาก็ยังไม่ตายอะนี่
ตายตัวมันแสดงว่ามีอีกที่บนเขาตายตัวหนึ่ง
มีหลายตัวเลยไม่มีหลายตัว
อาปูจะตีให้แล้วว่าปู
ออกไประวังขวามือพี่นะแถวๆขวามือ
เออ
เนี่ยเหรอตรงแถวเนี้ยเหรอ
อืม ไกลๆหน่อยนึงแต่ฝั่งนี้แหละ
โอ้แล้ว airdrop ลงนี้ด้วยฮะ ถอยไปก็ดีนะ ตัวที่พี่โอยิงตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย
มันโดนหลายลูกอยู่นะ
มันถอย มันโดนอยู่มันร้องอยู่เมื่อกี้
เออ
เนี่ย
พี่ว่าพี่เล็งหัวยิงหัวนั้นอะ มันยังอยู่แถวๆนั้นละ
ถอยได้ก็ถอยก็ได้นะพี่ของอุ๋ยไม่มีอะไรอยู่แล้ว
โอ้ เข้ามากลางทุ่งแล้ว
เอาไหน ขวาพี่ใช่ไหม
ใช่พี่ขวาพี่แถวๆขวาพี่แล้ว
ระวังตัวไกลนะพี่ตัวไกลยังอยู่
โอ้เห็นมันละ แรงแขนหมดแป๊บนึง เอ่อบนเขาบนยอดเขายังอยู่ย่องอยู่เมื่อกี้ ไม่มีมุมยิงละ เจอตอนแรงแขนหมดพอดีเมื่อกี้ พี่ก็อ้อมไปด้านหลัง มุมนี้ไม่มีมุมยิง
ใช่
พี่เจอตัวละคนนึง ไม่นิ่ง
พี่พี่เดินนะจิ๊บ
อ่าอ่าจ้ะ
คุยดูให้พี่นะ เหี้ยขึ้นไม่ได้อีก
เออตายพี่
ไม่ตายไม่ตาย
ฮะ
ไม่ตาย
ไม่ตายด้วย
อืมไอ้ที่นี่โดนหลายทีละไม่ตาย
ตรงไหนต่อ
ตรงไปพี่
ตรงไหนมองหลังบอกว่า
ตรงไปแล้วระวังขวา
มันอยู่บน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 เนินนี้ฮะ
อ่าแถวๆประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะ
เออ
พี่อยู่บ้านบน
ได้ระเบิดมาตัวหนึ่งอะ บนเขาหรือเปล่าไม่รู้
อ้าว
ตายตอนไหน
ไม่แน่ใจนะพี่ ว่าจิ๊บยังไม่เคยได้ระเบิดเลยสักตัวเพิ่งขึ้น
อ้าว
ไม่ไม่รู้อะเดี๋ยวลองลองเดินดูแล้วกันจิ๊บไม่ไม่ไม่ชัวร์พี่
ไอ้เหี้ยพุ่มเยอะชิบหายเลยว่ะ
เอ่อ
เออ
ใช่
ตรงเนี้ย
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้กูอยู่บนเขาที่มันมีบ้านหลังเดียวอะ
พุ่มมันเยอะพี่
เฮ้ยใคร
จิ๊บจิ๊บจิ๊บพี่จิ๊บเดิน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 
เสียงใคร อ๋อ
ผมย่องเข้าไปชิดเขามัน ตรงนั้นน่าจะเคลียร์แล้วมั้งพี่บอลกับกิฟอะ
แต่จิ๊บลองดู
ดัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ลองดันขึ้นเสาไฟฟ้าพี่แล้วก็
อ่า
เล็งๆสอดส่องตัวเองดี
มันยังโดดอยู่ข้างบนอยู่เลยพี่โอ
โอเคมันยังไม่ตายพี่บอก
ๆพี่บอลต้องเดินฝั่งซ้ายแล้วหันขวาพี่
มีสองตัวเลยข้างบนอะ
เน็ต
มีสองตัวเพชรข้างบน วิ่งตัวหนึ่งเพชรวิ่งตัวหนึ่ง
อุ้ยเชี่ยตกใจไอ้สัตว์ใครเนตรวะ
ผมเน็ตผมเน็ต ไม่ได้
พี่เห็นสองตัววิ่งข้างๆมันตัว เพชรอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเมื่อกี้
ข้างล่างข้างล่างผมปาจากข้างล่างขึ้นไป
โอเค พี่เห็นหัวมันแพรมๆอ่ะเห็นแค่หมวกอ่ะ เห็นแค่หมวกปิ่มๆอ่ะเฮีย
พี่บอลระวังขวา อ่าบนเขาอะบนเขาพี่บนเขาเล็งบนเขา
ตายตายตัวนึง
เล็งบนเขาทางซ้ายเล็งบนเขาทางซ้าย ไม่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 ขวาหน่อยขวาหน่อย
ไม่เคยปามาแล้ว
เออนั่นแหละที่
เนี่ยเหรอ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
ที่ข้างหน้าพี่นั่นแหละอ่าตรงไปมันจะเห็นเขา
มันปาให้ไหมเนี่ย
พ้นเนินนี้ไปหน่อยหนึ่ง
นี่คือเขาที่มันอยู่ใช่ป่ะ
ทางซ้ายพี่เลย
อันเนี้ยเหรอ
ใครไม่มีกระเป๋าวะใครไม่มีกระเป๋า
ไม่มีผมไม่มีผมไม่ได้ใส่กระเป๋าผมไม่ได้ใส่
ไม่จิ๊บมีมีมี
พี่ยิงเพชรไปเนี่ย
กระเป๋าแต่ผมอยู่ใต้เนินนะ
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตรงไหน
เออนั่นน่ะตรง
ตรงไหนเขาไหน
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้นี่แหละ
มันตาย น่าจะหมดอ่ะพี่ยิงสองตัวแล้ว
เอาสองตัวแล้ว
ใช่ เลือดเลือดเลือดติดไอ้นั่นน่ะกูยิงหัวแล้วเลือดติดอ่ะ
ไม่มี
แต่ไม่เห็นตัวมันล้มนะ
ผมวิ่งขึ้น
พี่บอลขยับเมาส์ไวเออนั่นแหละเขาหน้าพี่นั่นแหละ
คาดว่าน่าจะตาย
มันหมดยางเขาหน้าเนี้ย
เออนั่นแหละพี่ลองซูมเช็ค
ขึ้นเช็ค
จะทำอะไรจะทำอะไรอุ๋ยจะเนตเหรอหรือไง
เช็คดู ไม่ไม่ไม่ให้พี่บอลเช็คเช็คดูเฉย
เช็คฝั่งบน
อ๋อกูขึ้นมาแทนที่มันแล้วนะกูอยู่เขาแล้วนะตอนเนี้ย
ผมกำลังขึ้นนะ
เพชร เพชรอยู่ไหนโอเคพี่ได้ยินเสียงเพชรกระโดดแล้ว
ไม่ใช่แล้วไอ้อุ่นตายตัวไหนวะ
ไอตัวตัวแรกแหละตัวแรกอะ
ไม่รู้ตา ตัวที่คุณจิ๊บระเบิดเปล่า
แน่ใจอะเพราะจิ๊บยังจิ๊บจิ๊บโยนระเบิดไปอะ
ไอ้จิ๊บเพิ่งระเบิด อ๋อนี่จิ๊บเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวจิ๊บแล้ว
เพชรยิงผิดนะพี่เนี่ย
เอาตายเหรอ
นี่ใครเนี่ย
เอ้ยพวก
นี่ไง
ดอแมว
ใช่ป่ะคุยลองดูดิ
อันนี้อันนี้อันนี้มันอันนี้มัน
ใช่ข้างบนแล้วพี่อยู่
มันใช่ป่ะ
อ๋อแสดงว่ามันตายเหรอ
ไม่สิบห้า
มันตาย โอ้ยเหี้ยโล่งจัดเลยว่ะ
เขา มาหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง เฮ้ยเสียงใคร
เนี่ยหมวกเนี่ยไอตัวข้างบนสุดเนี่ย ก็มี
โยนมาพี่โยนมา
ใครจะเอาโยนให้
อยู่ข้างล่างนี่ โยนมา
โอ้ยเหี้ยของอย่างเยอะ
เนี่ยผมอยู่ตรงนี้
อ๋อพี่เพชร
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเออ
อันนี้แพงอันนี้แพง
โอ้ยปืนไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
อุ๋ยพี่เอาอะไรมั่งอุ๋ยเอ้ย
อืมรอมันเกิดให้หมดก่อนพี่
พี่โอน่าจะเอานะปืน
ใส่เอาไปเลย เอาอะไรไป
อุ้ยนี่เหี้ย
แบ่งแลกกันคนอื่น เนี่ยข้างบนก็มีเกาะ
นี่แหละหน้ากูนี่แหละ
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่งผ่านไปซ้ายแล้ววิ่งผ่านไปซ้ายแล้ว สองตัวสองตัวสองตัว ไปซ้ายตัว
มันผ่านทางน้ำมันผ่านทางน้ำมันผ่านทางน้ำ
ใช่
ตายตายตาย
ล้มตัวล้มตัวล้มตัว
อีกตัวนะตัวยังไม่ได้โดดข้ามมา
มีสองตัว
ตรงนี้ตายสองเลยเนี่ย
กูนะเพชรกูมันจะข้ามทางน้ำนะเพชร
เออข้ามไปเลยข้ามไปเลยกูดักอยู่
โอเคพี่โอยิงคู่พี่
เอาไปเลยอีกตัวนึง เก็บ dog tag ไว้กูกันนะพอ